เยอะ
เธอขึ้นไหม
นั่งให้ดีนะ เอ้ยจัดให้ไม่ว่าจะเป็นความแรงความเสียวแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเราได้เพิ่มความสุขให้อีกต่างหากนะ เยอะ อ่ะยังไงครับนะนะสื่อสารกันได้ครับเดินกันเข้ามาเลยนะครับ เอาที่ว่างไปโชว์คนสวยหน่อย เยอะ ยังไงครับด้านนี้ครับด้านหน้านะครับอีกสองที่ว่างเร็ว สารสารกันแล้วนะครับสองที่ว่างชุดได้ครับสองมองครับสี่คนมาแล้วผู้ใดก็ได้ เยอะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ อาชีพเดียวสุดท้าย ขอสองคนหนึ่งคนก็ได้ขึ้นมาเลยสุดท้ายท้ายสุดเลยฮะ number สอง number สองอ่ะรับในสูง อ่ะรอบนี้ครับเรียบร้อยพร้อม
Apollo เหรอ
เฮ้ รอบนี้ครับพ่อมาเด้อจับแลนนะลุย เฮ้เฮ้เฮ้ ใจเย็น
โอ้
อาจารย์ให้สูงอีกหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้
เอาตรงปะถ้าหลุดมานี่คือแบบ เละเลยอะ เฮ้ย
ไหวหรือเปล่า เสื้อดำอย่านั่งคอพับนะไหวเปล่า
ทำร้าน
เอาอีกไหม
มาใหม่ด้วยนะเธอดูดิ
แต่มันก็คุ้มมันนะ
มาใหม่หมดเลย ซื้อไปไว้ที่บ้านไหมล่ะ
เอาเอ๊ะคนไหนเอาอีกส่งเสียงหน่อย
ใครจะไปเล่น นู่นอะเด้อซื้อให้พวกมันเล่นนะ
เออพร้อมใจกันเหลือเกิน อาแถมไปเลย เฮ้เฮ้ รอบนี้รอบแถมพิเศษเอาใจนะครับสองรอบ เฮ้ยเฮ้ย
สงสารเด็กน้อยอ่ะทำไมร้องนะเด็กน้อย
เออ
จะอ้วกเอามอง
คนสวยไม่ต้องเก่งนะครับขานะครับยืดมันยาวๆหน่อย แต่ก็อย่ายืดยาวมากนะครับระวังเสาไฟฟ้าผมด้วย เฮ้ย อ่ะรอบนี้ขอบคุณหลายๆ
ใช้ไฟเยอะอยู่นะ
ขาดใจเลยแหละ
เฮ้ยแค่เร็วเซ่
เด็กอ้วก เด็กอ้วก
แน่
อ่ะขอบคุณหลายครับมาเร็ว ชื่อเฮ้ย จังสีไม่ต้องถอน สนุกสนานกันได้นะครับเด็กสาวๆนะครับเด็กเล็กเด็กโตครับทุกเพศนะครับ นั่งได้ตั้งแต่สองขวบยันเก้าสิบ